อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำ React ม้า HYO ของเรากันครับผม เพราะว่าม้า HYO ของเรา comeback แล้วครับ ก็คือ เพลงนั้นอะเพลงล่าสุดอะ Dessert อะ
You know what I deserve? What? Dessert. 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 You know what I deserve? Dessert.
มันแบบ มันจี๊ดจ๊าดจู้จี้ใจมากเลยอะมันแบบมันดี ก็เลยวันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีนะคะ เราจะมาทำ React เพลงใหม่ของม้า HYO ของเรากันค่ะ ก็วันนี้เมินความเป็นก้อนผ้าห่มของอีฉันไปนะคะ มาค่ะ มาเริ่มกันเลย โฆษณาโฆษณาอีก อุ๊ยฉากสวย
지금 눈부시게 쏟아지는 햇살 아래 바람 불어오는 방향 따라 걸어 my way
อุ๊ยสวยจัง
버린 찰나 같아. 가장 소중한 걸 놓치지 않게 잊고 있던 날 찾아봐 yeah. Meet my expectations.
ชุดขาวสวยมาก
숨을 쉬게 좀 느린 듯이 느껴지더라도 just a second 24 minute
เฮ้ย เพลงเลยดูน่ารักอ่ะ
잠깐 아주 잠깐 내 맘이 원하는 게 first 다른 소리들은 second. Wait a second, it's gonna take a second, so wait and take a second.
อุ๊ย
Wait a second, it's gonna take a second, so wait and take a second.
น่า รักมาก
내 두 발이 닿는 대로 가봐야만 아는 secret. 빠르고 쉬운 길은 익숙해진 인스턴
อุ๊ยแกน่ารักมากน่ารักมาก ลุคนี้แบบมีความแอบแซบนะ
떠밀려 달리다가 숨 차지 않게
อุ๊ย ประทับใจชุดขาวมากเลยอะชุดขาวสวยมาก
Meet my expectations.
อื้อ
잠시만 여기 멈춰. 숨가쁘도록 달려왔던 우리 just a second. 두 번 다시 오지 않는 오늘 take a second.
โอ
잠깐 아 주 잠깐 똑같이 반복되는 하루들이 맘껏 숨을 쉬게 좀 느린 듯이 느껴지더라도 just a second.
้ จัง
24 minute it only take a second. 잠 깐 아주 잠깐 내 맘이 원하는 게 first 다른 소리들은 second. Wait a second.
โอ้ โอ้ยอยากดู performance ด้วยเลยอ่ะ มียังอ่ะ
I've been hop hopping like a bunny cat, flying like a worker bee.
เฮ้ย ฉันชอบคนนี้มากแต่
쉬지 않는 스타일 이지. 한국인이라면 이래 지.
เขาชื่ออะไรนะ
청춘은 무슨 이게 골병이지. Shake my head.
บีบี้ป่ะ
언니야 잠깐 숨 돌 려 여기 내가 정리 할 테 니
อ่านว่าบีบี้หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าอ่านว่าบีบี้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้อ่านว่าบีบี้บีบี้
Take a second 우린 하고 다시 나 타나지 gorgeous girl you're fine.
ก็ ช่วยบอกด้วยนะคะแต่ว่าเฮ้ยชอบมากชอบมากชอบมาก
잠깐 아주 잠깐 새롭게 다가오는 하루들이 멈춰 숨을 쉬게 좀 느린 듯이 느껴지더라도 just a second.
เธอมันมีความแบบ summer อะ
아주 잠깐 내 맘에 느껴진 first time은 이 얘기는 second. Wait a second, it's gonna take a second, so wait and take a second. Wait a second, it's gonna take a second, so wait and take a second. Wait a second, it's gonna take a second, so wait and take a second. Wait a second, it's gonna take a second, so wait and take a second.
อุ้ยอยากดู performance อะ แม่ดีมาก ดีมาก อยากดู performance น่ะ มีมาหรือยังอ่ะ ขอดูหน่อย ยังไม่มีอ่ะเธอ เฮ้ยแต่มันดีมากเลยนะ มันดีแบบมัน summer อ่ะมัน อย่างเงี้ยสามกันสามกันอะไรสักอย่างอ่ะเฮ้ยดีดีดี เฮ้ย เฮ้ยชอบ อยากดู performance อ่ะ เขาจะไป stage performance ไหมอ่ะ SM จะให้ไปไหม ต้องได้ไปสิจังหวะเนี้ยต้องไปแล้วอยากดูอ่ะ เฮ้ยเธอมันดีมากชอบ ชอบเลยเพลงติดหูด้วย กดไลค์รัวๆชอบชอบมาก ก็นะคะวันนี้ React ก็จบไปแล้วนะคะแบบ เฮ้ยชอบว่ะชอบว่ะชอบชอบชอบไม่มีอะไรนอกจากคำว่าชอบ ชอบชอบจริง นะคะก็ ถ้าชอบเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้ทำคลิปรวมกันใน ในสักวันนะคะ อยากทำคลิปร่วมกับคนอื่นแล้ว อยากถ่ายคลิป react กับคนอื่นด้วย นั่นแหละค่ะ หวังว่ามันจะมีสักวันนะคะ ที่เราจะได้กลับมาเจอกันนะคะ Spider Monkey คิดถึงอ่ะ นั่นแหละ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย